เชิญเลยครับ คุณพี่เฮียเชิญนั่งโซฟายาวๆนี่ก็ได้ครับ จะได้หมดกัน
คุณโยมเตรียมตัวกรวดน้ำรับพรนะครับ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคาลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะภิวาทนาสีลิสเนจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา